เจ้าของด้วยอธยาสยดีอ huh. ธ uh ิยาบอกอาใครัผมไม่งนอี่เพิ่งออกจากอุดรจากอุดรเวีนมื่อคืนนอนกับพวกอธญาที่อุดรตะพีธ ไแหาอาศแม่เจเบสคุณดองออห่จาจะกลกลับแล้วต,ตอนนี้กำลังกลับนั่งรออาม่าเลียงอาม่านงชะบายชะบายเชอเโื่ใครๆก็คิดถึงดินว่าอาเฮียบอก,กว่ามาจะพาน้องมาพาน้องไปโรงเรียนอยูอาเฮียอาดินเอออาเาีย ว่าส oh yeah. um. ูบอกว่าพ่าทำไมแมวเร้องมาด้วยแล้วยังไม่ปิดเครนค้าแบบแล้วยังไม่ปิดบริษัทตอนนี้แถวขายไก่ย่างเยอะแย่แล้วคันนี้ไก่ย่างวิเชียนบุรีที่นี่เป็นเจ้คของคนผลิต เล็กเล็ไปบอกหรือหมอพาไปหมอให้รูปค่ะคหมอพาไปโอเล็เพ็กไปอ้ส่งรูปมาให้ดูหน่อยส่งรูปมาให้ดูหนัดอยวันเกิดใครวันเกิดนนใช่ไมนะวันเกิดคนใช่มาะวันนเกิดคอนใช่ของวันเกิดนเดือนที่แล้วเดือนนี้มปวันเกิดคนอื่น อากงก็เห็นรู้ก็เห็นหนะอากงอามาอยู่ใช่ไหมครับเห็นครับเอามาจะแวะซื้อไก่ย่างไปเจ้าคือเแล้วค่ะาม่จะถึงอ<ม>ุบลแล้วล่ะคะยังไม่เพื่อออกจ,จากจังหวัดดุรดอนตอนเย็นน่ะถึงจะถ,ถึงแล้วคุณถึงอุบนทั้งคำอีกห้าชั่วโมง5ชั่วโมง าว่าอุดรใกล้กว่ากรุงเทพอยู่หน่อยนอึงผลไม้ในตู้นั่ผลไม้ในตูน้นี่ยนุ้ค่อยๆทำให้น้องกินหน่อยเด้อยู่ในตลาดสาลี่มากงถ่ายวีดีโอไว้ด้วยสวัสดีกงกำลังถ่ายวีดีโอ สวัสดีงามงาม,มาส,สวัสดีนะครับมาถึงเซลล์เดีมาใช้กล้องใช้กล้องอันหนึ่งไงเอาสวัสดีงามงามก่อนสวัสดีครับรวววสวัสดีค่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบา,ายเดี๋ยวมาจะส่งรูปอัเฮียไปให้ดูอัเฮียไปแข่ง ง,งแมงขนมเห้พี่น้องตันละอ,อไข่คลองว่ะหูเลิกกันะมีโอกาสนอกขั้นตอนนี้คแลก็เมียอ